สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Thailand Connect นะครับวันนี้ศุกร์สิ้นเดือนนะครับอยู่กับผมแจ็คสุพนันท์ทิมนตรีนะฮะแล้วก็มาอัปเดตประเด็นการเมืองสำคัญกับคุณชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุขนะครับสวัสดีพี่ชูครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนที่จะไล่เรียงประเด็นทางการเมืองเดี๋ยวขออัปเดตเรื่องตัวเลขทางเศรษฐกิจสั้นๆนะฮะโดยเฉพาะนโยบายที่หลายคนสนใจอย่างคนละครึ่ง plus ไม่แน่ใจคุณชูวัฒน์ได้ใช้คนละครึ่งด้วยไหมฮะ
ครับ เริ่มแล้วฮะ
เริ่มใช้แล้วเหมือนกัน
ใช้เมื่อวานนี้เพราะว่าเขาต้องให้เริ่มภายในวันที่ 11 ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ล่อตาล่อใจแล้ว
ใช่ ครับ
แต่ QR code จะผิดนะฮะ ถ้าไม่เป็น QR code อันเดิมเนี่ยจ่ายเต็ม
ครับ ต้องดูว่า
ต้องเป็น QR code ใหม่ของที่เขาทำไว้สำหรับคนละครึ่งใช่
ที่เขากดจากโทรศัพท์มือถือใช่คือปกติถ้าเราไปตามร้านเนี่ยมันจะมี QR code ที่เป็นถุงเงินหรือว่า แอป QR code สำหรับบัญชีธนาคารของแต่ละร้านที่เขาแปะอันนี้ประจำอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นจ่ายเต็มไม่ได้คนละครึ่งฮะเราล้วนๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดจะใช้คนละครึ่งเนี่ยต้องเป็นที่เขาจะกดตัวเลขยอดเงินปุ๊บเราก็สแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเอ๊ะรัฐเท่าไหร่เราเท่าไหร่นะแล้วเหลืออยู่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ครับ ฮะ ครับ ใช่ อ่าฮะ อ่า ทีนี้ถ้าแม่ค้ายุ่งเนี่ยแม่ค้าเขาจะไม่ได้มาเปิด QR code ให้เรา
ใช่
เมื่อวานผมก็เกือบไปเหมือนกันพอดีว่าเราเปิดแอปช้าเขาเปิดชิงก่อนเราก็เลยตอนแรกก็สแกนไปแล้วสแกนไปไอ้
นะฮะ ครับ ครับ
QR code เดิมของเขา
ครับเกือบโดนเต็มๆไปเหมือนกันไม่ได้คนละครึ่ง
นะฮะ เกือบโดนเต็มเกือบโดนเต็มแต่ 2,400 อ่ะสำหรับคนจ่ายภาษีเนาะไม่พอหรอก
ครับ ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเราจ่ายเต็มวันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าพรุ่งนี้เราก็ยังได้ลดครึ่งหนึ่งอยู่
ครับ นะแต่ต้องบอกว่าตัวเรื่องของความคึกคักเนี่ย ตัวเลขเนี่ยคนใช้2วันเนี่ยยอดใช้จ่ายทะลุ 3,000 ล้านไปเรียบร้อย
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นค่อนข้าง active สำหรับคนไทยเวลามีโครงการแบบนี้นะฮะบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยตามร้านค้าร้านรวงต่างๆก็ค่อนข้างคึกคัก
ใช่ก็เป็นไปตามคาดแหละฮะว่า
ครับ
มันจะสร้างบรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยทีนี้หลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันแต่ตัวเลขเม็ดเงินเท่านี้เนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ครับ
0.1 เองมันไม่ได้เยอะหรอกเพียงแต่ว่ามันสร้างบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย
ครับแต่อาจจะมีเสียงกระซิบบ้างบางๆสำหรับผู้ค้าบอกว่ารอบก่อนเนี่ยเขาจะตั้ง QR code แล้วก็สแกนได้เลยแต่รอบนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าต้องเป็นคนกดตัวเลขให้
อ่าฮะ
บางทีร้านที่แบบฮอตคนเยอะๆคิวยาวๆเนี่ยก็จะยุ่งนิดหน่อยนะครับก็อาจจะทำให้มีกระบวนการมีขั้นตอนบางทีเขาบอกโอ้โหเห็นแถวยาวขายดีขึ้นไหมก็ขายดีขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ว่าที่ยาวเนี่ยส่วนหนึ่งก็รอคิว
จะยุ่งละ ครับ รอคิว QR code
พ่อค้าแม่ค้าสแกนกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ฮะ ทีนี้ไอ้เรื่องออนไลน์ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเปิดให้ใช้ได้แต่ต้องรอสักพักหนึ่ง
ครับ ใช่เดี๋ยวก็จะมีพวกฟู้ดเดลิเวอรี่นะฮะที่สามารถสั่งตามร้านอาหารได้แน่นอนฮะศุกร์นี้ประเด็นทางการเมืองไม่พูดถึงเรื่องนี้คงไม่ได้วันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับการเลือกนะครับในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยวันนี้มีการประชุมของพรรคนะครับก็นะฮะเป็นไปตามโผไหมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า300กว่าเสียงเนี่ยก็เทให้ทางคุณจุลพันธ์
ครับ
อมรวิวัฒน์ไปเรียบร้อยนะฮะ
ครับจริงๆผู้สื่อข่าวเราเก่ง
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโผออกก็ตามนั้นคุณจุลพันธ์แล้วบอกว่าจะมีโผรองหัวหน้าพรรคกี่คนกี่คนนี่ก็ตามนั้นแล้วก็รายชื่อก็ตามนั้นหมดเลย
ครับ นะเดี๋ยวรายละเอียดอัปเดตกันหน่อยนะสำหรับการประชุมวิสามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยนะครับก็มีมตินะครับให้คุณจุลพันธ์
นะฮะก็
อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่เป็นหัวหน้าพรรคได้คะแนนไป354คะแนนจากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ย369คนนะครับหลังทราบผลคุณแพทองธารก็ได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับคุณจุลพันธ์นะครับแล้วก็มีการแสดงวิสัยทัศน์นะครับก็หลักๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการยกเครื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าเรื่องของการคัดสรรผู้สมัครที่จะลงรับสมัครรับเลือกตั้งในรอบหน้าแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของตัวนโยบายใหม่ๆที่อาจจะได้เห็นเขาบอกว่าพรรคของเพื่อไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในพรรคที่เวลานำเสนอนโยบายเนี่ยก็ทำให้เป็นนโยบายที่ติดหูเป็นนโยบายที่เขาเรียกว่าเป็นนโยบายกินได้นะฮะแล้วก็แน่นอนพอได้รับการ คัดเลือกนะครับจากบรรดาสมาชิกพรรควันนี้คุณจุลพันธ์ก็ได้กล่าวแสดงความยินดีนะครับแล้วก็บอกว่าภาคภูมิใจก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นลูกหม้อเพื่อไทยเนี่ยจริงๆแล้วมาตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนนะฮะแล้วก็มาเพื่อไทย
ครับ
นะฮะของคุณจุลพันธ์ก็เหมือนเดินตามรอยคุณพ่อคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
ใช่เพียงแต่ว่าเมื่อสักสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณพ่อลาออก
ครับ ใช่
แล้วก็มีข่าวตามมาว่างอนไม่พอใจนู้นไม่พอใจนี้นะฮะแต่จริงๆตอนนั้นเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ได้มีผลอะไรกับลูกหรอกเพราะว่าลูกเนี่ยเนื้อตัวเนี่ยเป็นยิ่งกว่าเพื่อไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คงไม่หนีไปไหนแน่ๆต่อให้พ่อหนีลูกก็ไม่มีทางหนี
ครับ
แล้วก็เป็นแล้วจริงๆก็มีศักยภาพที่จะเป็นหัวหน้าพรรคมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
นะก็เป็นไปตามคาดฮะมันก็เป็นการ refresh พรรคเพื่อไทยใหม่ ซึ่งถามว่า ผู้สื่อข่าวก็จะคุ้นเคยกับคุณจุลพันธ์ดีเพราะว่าเป็นคนที่สื่อเองก็เข้าถึงง่าย
ครับ ครับ
และที่ผ่านมาก็มีบทบาทในการอธิบายนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลทั้งรัฐบาลเศรษฐา
ครับ
และรัฐบาลของแพทองธารมาตลอดใช่ไหมแล้วก็กลุ่มนโยบายที่เป็นเรือธงก็คือเงินหมื่น
ครับดิจิทัลวอลเล็ต
แม้ว่าจะสร้างความผิดหวังเนื่องจากมันหยุดชะงักไปหรือติดขัด
ครับ
จากเจอแรงต้านมาเป็นระยะระยะแต่ก็ภาคเพียรมุมานะในการอธิบายแล้วก็
ครับ
ฝ่าคลื่นลมแรงมาพอสมควรในแง่นี้ความสัมพันธ์ที่มีกับคนในพรรคจึงค่อนข้างจะหนักแน่นคือพูดง่ายพรรคก็เลยสนับสนุนว่าโอ้คนนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขสู้เป็นสู้ตายมากับพรรค
ครับ ครับ
ผ่านมรสุมแบบดิจิตอลเงินหมื่นมาที่ทัวร์ลงกันทุกวี่ทุกวัน
ตอนนั้นมีคุณจุลพันธ์มีคุณเผ่าภูมิที่เป็น
ใช่ไหมก็ มีคุณใช่
Mister Digital Wallet ที่แบบทุกคนจะนึกถึง
ใช่ ใช่แล้วก็เจ้าตัวเองก็มีประวัติเรื่องเป็นนักเรียนด้านเศร
นะฮะ เศรษฐศาสตร์
ษฐศาสตร์มาจากบอสตันใช่ไหมแล้วก็ มนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับได้ทุกกลุ่มทุกภาค
ครับ
แทบจะไม่มีข้อสงสัยเลย
ครับ
พูดง่ายว่าพอหลังๆมีการซาวเสียงจากชื่อ4คนเหลือ2คนในวันถัดมาจนกระทั่งก่อนวันมีการเลือกตั้งคือวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็เหลือชื่อคุณจุลพันธ์ก็เป็นไปตามคาดก็คะแนนก็ได้ไปถล่มทลาย
ครับทีนี้เท่ากับว่าคุณจุลพันธ์ก็น่าจะลุกขึ้นมาเดินแถวหน้าเป็นแกนกลางในการที่จะนำพรรคเพื่อไทยเข้าสู่การสู้ในสมรภูมิการเลือกตั้งในรอบหน้าเนี่ยก็จะมีควบคู่ไปกับทางคุณแพทองธารที่จะขึ้นมาเป็นที่อยู่ในส่วนของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็จะเดินคู่ขนานกันไปนะฮะ
ครับ ใช่ครับก็
ทีนี้ถ้าดูอายุอานามของคุณจุลพันธ์เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ดูมีความเหมาะสมกำลังดีคือไม่เยาว์วัยไม่อ่อนพรรษาจนเกินไปจนคนเลือกตั้งหรือ voter เนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบเอ๊ะฉันจะไว้ใจที่จะ วางใจในการกาเลือกตั้งเพื่อให้เข้ามาบริหารดีหรือไม่หรือก็ไม่อาวุโสจนเกินไปจนรู้สึกว่าเอ๊ะ จะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านทันกับยุคทันสมัยได้เหมาะสมกับบริบทสังคมในยุคปัจจุบันหรือเปล่า
ครับคือยาวๆไปก็คงต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเนาะแต่ว่าณวันที่
ครับ
สักครึ่งวันหลังจากที่คุณจุลพันธ์ได้เป็น หัวหน้าพรรคหรือไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยผมว่าเสียงตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่าก็อย่างที่คุณแจ็คบอกแหละว่ากลางๆเป็นรุ่นกลางๆใช่ไหมฮะเป็นรุ่นกลางที่คนรุ่น
ครับ ครับ
คนรุ่นอาวุโสในของพรรคเพื่อไทยก็รู้สึกว่าอยากได้คนนี้
ครับ
คนรุ่นใหม่ๆเด็กๆรุ่นยังบลัดที่เข้ามาในพรรคที่มีชื่อเป็นว่าที่ผู้สมัครหรือว่าอยู่เป็นคนทำงานพรรคมาก่อนแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ก็ happy กับคุณจุลพันธ์เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นรอยต่อระหว่าง
ครับ
รุ่นได้ดีเพราะว่า
อืม
ทรัพยากรของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือรุ่นเก่าที่สร้างพรรคมาสร้างนโยบายมาที่จับต้องได้แล้วก็เป็นมรดกอย่างมาถึงทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็ ยอมรับแล้วอยู่ยอมรับการนำของคุณจุลพันธ์อย่างไม่ต้องสงสัยอยู่แล้ว
อืม
และบารมีในพรรคต้องบอกเลยว่าคนวงในอาจจะรู้คนในพรรคจะรู้ว่าบารมีคุณจุลพันธ์ไม่น้อยเลย
ครับ อืม
และเป็นคนที่เข้าถึงง่ายไม่คือไม่ใช่เป็นคนเจนเก่าที่ทุกคนต้องเกรงใจหรือเกรง
ครับ มีวิธี การวางตัวหรือว่าจะเกรงนิดหน่อย
แล้วก็มีบารมีที่จะสามารถบอกให้คนเก่าๆ
ครับ
หรือคนอาวุโสเนี่ยทำอะไรตามทิศทางของพรรคได้อันนี้ผมคิดว่าเพียบพร้อม
อืม ครับ
แล้ว backup จากทีมจากเลขาซึ่งก็เป็นเลขาคนเดิม
ครับ
ที่ก็ได้รับการเคารพอยู่แล้วมีบารมีอยู่แล้วมีผลงานเป็นที่จับต้องจับตาได้ประทับใจทั้งในรัฐมนตรีดีหรือในฐานะที่เป็นอดีตเลขามาก่อนเพราะฉะนั้นคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็เหมาะสม
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ไม่ให้มันใหม่เกินไปนักอย่างน้อยก็มีผู้อาวุโสบ้างอย่างเนี้ยตอนนี้ก็เห็นอาจารย์ชูศักดิ์ก็ยังอยู่อาจารย์ชูศักดิ์ก็เป็นผู้อาวุโสหนึ่งในฐานะที่เป็นฝ่ายกฎหมาย
อ่า ครับ ครับแต่ว่าอย่างเลขาพรรคท่านเดิมคุณสรวงศ์นะฮะก็มาเป็นรองประธานใช่ไหมฮะ
ขึ้นชั้นเป็นรองประธาน ครับ
คือหลายคนก็คือต้องยอมรับว่า ในการทำงานทางการเมืองเนี่ยตัวหัวหน้าพรรคก็ส่วนหนึ่งแต่เขาเรียกว่าเป็นมือดีลมือประสานสิบทิศเนี่ยจริงๆคือตำแหน่งของเลขาพรรคซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูในหลายๆพรรคอย่างของประชาธิปัตย์ยุคนั้นก็เป็นคุณสุเทพหรือว่าหลายๆพรรคก็ต้องยอมรับว่าเลขาพรรคเนี่ย เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆในการดีลการได้คนอาวุโสเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ความเข้มแข็งในการประสานสิบทิศตรงนี้มันทำให้ มี power มีลักษณะของการดึงการพูดคุยที่ง่ายขึ้นการประสานตรงนี้จะดีขึ้นไหมครับ
ผมคิดว่าอันเนี้ยเอามาแบบพูดง่ายๆว่ามากรณีคือเนื่องจากว่าคุณจุลพันธ์เนี่ยอาจจะ
อืม ครับ
พูดง่ายๆว่าขึ้นมาในตำแหน่งหัวหน้าพรรคแบบมือใหม่
ครับ
ใช่ไหมในตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนาะแต่ว่าจริงๆก็มีบารมีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าได้คนที่มีอาวุโสในอย่างคุณประเสริฐเข้ามาแล้ว
อืม
จริงๆคุณประเสริฐเนี่ยเป็นคนที่มือประสานสิบทิศจริงๆในพรรคเนาะในพรรคแต่ว่าตอนที่เวลาดีลจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราจะเห็นบทบาทนั้นเป็นของคุณภูมิธรรม
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ก็ นั่นก็เป็นอีกลีกหนึ่งเลยเพราะนั้นเราจะเห็นว่าผู้อาวุโสต่างๆเนี่ยจะไม่อยู่ในทีมใหม่นี้เลย
ครับ อ่า
เพราะว่าทีมนี้เป็นทีมที่ทำงานจริงและขับเคลื่อนพรรคซึ่งมีหลายสำนักมากมีทั้งสำนักสื่อสารมีทั้งงานครอบครัวหน้าครอบครัวงานของครอบครัวเพื่อไทยมีทั้งงานของอะคาเดมี่มีทั้งงานของฝ่ายนโยบายมีอีกหลายสารพัดเลยเพราะนั้นคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ทำงาน
ครับ อืม ครับ
ปฏิบัติจริงเพราะว่าส่วนผู้อาวุโสเนี่ยเขาจะทำหน้าที่คอยดูยุทธศาสตร์คอย
อืม ครับ
กูมพูดง่ายบ่มเพาะ
อืม
หรือ คอยชี้ว่าตรงไหนคือมีจุดอ่อน
อืม
มันก็เป็นลักษณะแบบนี้
เป็น
โดยทางปฏิบัติก็เป็นแบบนี้มาตลอด
เป็นคนที่มองจากภาพรวมในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็จะมองเข้ามาแล้วก็คอยชี้แนะและคอยให้คำปรึกษาเพราะฉะนั้นฉากหน้าของเพื่อไทยในอนาคตเนี่ยคือหลายคนเปรียบเทียบกับวันที่คุณแพทองธารประกาศยกเครื่องวันนั้นวันที่ประกาศยกเครื่องเนี่ยต้องยอมรับว่าหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ ฮะ
ตัวคุณแพทองธารเนี่ยเป็นยังเป็น new gen เป็นคนรุ่นใหม่ก็จริงแต่ว่าแผงหน้าณวันนั้นเนี่ยก็ยังเป็นคนรุ่นใหญ่อยู่นะเพราะฉะนั้นแถวหน้าในอนาคตเนี่ยพอคุณจุลพันธ์ยืนเป็น
ฮะ
center ตรงกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นแผงหน้าหลังจากนี้ก็น่าจะเห็นโฉมหน้าคนรุ่นใหม่มากขึ้นโดยที่คนรุ่นใหญ่เนี่ยก็จะ step มาข้างหลังนิดนึงแล้วคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่คือเนื่องจากวันนี้มันเป็นการประชุมวิสามัญของพรรค
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่ง อันเป็นผลมาจากคุณแพทองธารหัวหน้าพรรคลาออก
อืม
แล้วกฎหมายมันกำหนดว่ากรรมการบริหารนะก็มีเท่านี้แหละ29
ครับ
คน
ครับ
ประกอบไปด้วยรองประธานประกอบไปด้วยเหรัญญิกนายทะเบียนพรรคประกอบไปด้วยเลขาพรรครองเลขาธิการพรรคและโฆษก
ครับ
กฎหมายมันกำหนดเท่านี้เพราะนั้นวันนี้ประชุมกันได้29
อืม
คน
ครับ
ตามนี้แต่ว่ามันยังมีโครงสร้างอื่นๆอีก
อืม
เช่นใครจะดูนโยบาย
ครับ
ใครจะเป็น กรรมการนโยบายใครจะเป็นกรรมการด้าน การเมืองอะไรเงี้ยมันจะมีซึ่งจะทั้งหมดเนี่ยจะไปรวมกันอยู่ในชุดใหญ่ๆอีกชุดหนึ่งที่คิดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือ
อืม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรค
อืมฮะ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคอย่าลืมนะฮะว่า อย่าบอกว่าเป็นคณะอะไรนะกระโถนหรือว่าลอยๆไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่า
ครับ อืม
คนที่เป็นกรรมการยุทธศาสตร์เหล่านั้นนะ
ครับ
จะปรากฏชื่ออยู่ในแคนดิเดตนายกด้วย
อืม
นี่คือดูจากชุดที่แล้วนะ
ครับ
อย่างอาจารย์ชัยเกษมก็จะอยู่ในชุดนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็ เพราะฉะนั้นมันตัวกรรมการบริหารพรรคเราจะเห็นภาพของการยกเครื่อง
ครับ
เราจะเห็นภาพของการขับเคลื่อนพรรค งานมวลชนใจยังไงงานบริหารใจยังไง
ครับ
สำนักสื่อสารจะมีอะไรใหม่ไหมอะไรเนี่ยจะเป็นงานบริหารพรรค
อืม ครับ
แต่ว่า งานที่จะไปเกี่ยวกับการเมืองและพูดถึงเรื่องการจะจัดตั้งรัฐบาลข้างหน้าเนี่ยมันต้องดูคู่ไปกับนอกจากกรรมการบริหารยังต้องดูคู่ไปกับส่วนอื่นๆของพรรคด้วยอย่างเช่นคณะกรรมการยุทธศาสตร์
ครับ อืมสักครู่คุณชัยวัฒน์พูดถึงตัวแคนดิเดตนายกขึ้นมาประเด็นนี้ก็ดูน่าสนใจเพราะว่าคือในพรรคอื่นๆเนี่ยหัวหน้าพรรคจะเป็นแคนดิเดต
ครับ
นายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นเบอร์1หรือเบอร์ต้นๆนะฮะแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยถ้าดูจากรอบที่แล้วเนี่ยหัวหน้าพรรคไม่ได้อยู่ใน3รายชื่อแคนดิเดตพรรคนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคุณจุลพันธ์ก็อาจจะไม่ได้เป็นแคนดิเดต
ครับ ใช่ครับ
นายกรัฐมนตรีของพรรคในรอบหน้าหรือไม่ถ้าดูจากสถิติย้อนหลังการวางตัวของคนที่เป็นแคนดิเดตอย่างนี้
ใช่ครับคือก็ถ้าดูจากประวัติของพรรคเนาะพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดต
ครับ อืม ครับ
พรรคอื่นๆก็มีในหลายรูปแบบใช่ไหมคือบางคน
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหัวหน้าพรรค
ที่เป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่ง
ที่เป็นแคนดิเดต แต่ว่าพอมันมี3คนเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เป็นแน่นอนตายตัวเนาะว่าหัวหน้าพรรคจะไม่ได้เป็นแต่ว่า
ครับ อืม
บทเรียนของพรรคเพื่อไทยอย่างที่คุณจุลพันธ์พูดแหละว่า
ครับ
ผ่านมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ
ตัดสิทธิ์เจ็บมาเยอะตัดสิทธิ์ผู้บริหารตัดสิทธิ์กรรมการบริหาร
<laughs> เออ ครับ
แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคเป็นนายกก็เคยโดนใช่ไหมอย่างคุณแพทองธารเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้ไม่ได้แปลว่ามันเป็นเงื่อนไขตายตัว
ครับ
ไม่แน่เหมือนกันว่าคุณจุลพันธ์ก็อาจจะเป็นแคนดิเดตได้ใช่ไหมเพียงแต่ว่า
อืม อืม
หัวหน้าพรรคของพรรคเพื่อไทยในยุคยกเครื่องเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่ต้องทำงานเยอะผมก็ไม่แน่ใจนี่ไม่มีใครเดาได้นะเพราะว่ามันต้องดูองค์ประกอบทั้ง3คนก่อนว่า3คนนั้นน่ะ
ครับ ครับ อืม
ในแง่ของการตอบสนองกับฐานเสียงทั้งหมดคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่านักธุรกิจนักบริหารจะวางตำแหน่งให้ครบ3คนไหม
ครับ
ใช่ไหมเพราะ3คนก็จะมี3สไตล์เพื่อจะคุมเสียงฐานเสียงให้ได้หมด
อ่า ครับ
นี่คือสไตล์ที่พรรคเพื่อไทยเขาวางมาเนาะในอดีตทีนี้ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอติดตามเดาไม่ถูกจริงๆ
ครับ อืม ครับ
เดาไม่ถูกจริงๆแต่ว่าณวันนี้เนี่ย เราไม่เห็นชื่อผู้อาวุโสทั้งหลายอยู่ในกรรมการบริหารพรรคก็อย่าเพิ่งตกใจไป
ครับ อ่า
คุณสุริยะเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งแน่ๆมีภารกิจชัดเจนเรื่องการเลือกตั้งและเจ้าตัวประกาศแล้วว่า200เสียง
ครับอ่า อืม
เป็นอย่างน้อยบวกลบอะไรเงี้ยนะฮะก็ทั้งหมดหรือคุณสุทินที่มีข่าว
ครับ ครับ
มาตลอด ก็ไม่จริงคุณสุทินไม่น่าจะหนีไปไหนได้เลย
อืม ครับ
ยังไง คุณสุทินไม่ใช่เพื่อไทยก็ไม่ใช่คุณสุทินอ่ะ
อืม
ผมว่าคนสารคามก็รู้สึกอย่างนี้ใครๆก็รู้สึกอย่างนี้คุณสุทินเป็นทั้งคือเห็นเพื่อไทยก็เห็นคุณสุทินเห็นคุณสุทินก็เห็นเพื่อไทยเพราะนั้น
ครับ ครับ อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ขัดหูขัดตาประชาชนมากถ้ามันเกิดภาวะแบบนั้นจริง
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยไม่โดนยุบแบบผมว่าแกไม่ไปไหน
อืม
อันนี้ไม่ได้อยากให้ยุบนะ
ครับครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆรอบหน้ายังไงเพื่อไทยก็ต้องเสนอแคนดิเดตเต็ม3ที่กันเหนียวเพราะว่ารู้สึกว่าแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยนี่ขนาดใช้จนแทบจะหมดบัญชีโควต้าน่าจะเป็นพรรคที่ใช้นายกเปลืองใช้
คราวที่แล้วครับ ก็
แคนดิเดตนายก
ใช่
มากที่สุดพรรคหนึ่งในประเทศไทย
น่าจะเป็นใช่น่าจะเป็นพรรคการเมืองที่มีนายกมากที่สุดในประเทศไทยแล้วครั้งนี้ก็อย่าคิดว่าคุณชัยเกษมจะไม่มีโอกาสมานะอาจจะยังมีโอกาสมาก็ได้นะ
อืม ครับ ครับ อ่า
ถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ อืม
แล้วนั่นแปลว่า นายกรัฐมนตรีปัจจุบันคือคุณอนุทินยุบสภาไม่ได้แล้วเกิดแพ้โหวตขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีการเลือกนายกคนใหม่
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าคุณชัยเกษมไม่ได้นะก็อาจจะมีโอกาส
อ่า
อาจจะมีโอกาส
นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวโฆษกพรรคล่ะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยคุ้นหน้ากับคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญคือเมื่อก่อนเนี่ยในบทบาทของคุณบุ๊กดนุพรเนี่ยเราค่อนข้างเห็นภาพการทำงานค่อนข้างชัดแต่ภาพหรือว่าชื่อชั้นของคุณศึกสิทธิ์ที่ผ่านมาต้องยอมรับเองหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นอาจจะเห็นใน ในการทำงานเป็นข้าราชการการเมืองในการรับตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดก่อนแต่ว่าการออกสื่อ การคุ้นเคยกับสื่อมวลชนการประสานกับสื่อมวลชนเองเราอาจจะยังไม่เห็นบทบาทนี้มากนักจากคุณศึกสิทธิ์
ครับคือ คุณศึกสิทธิ์เนี่ยทำงานในเชิงนโยบาย
ครับ
อยู่กับ ทีมเลขานายก
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งก็ทำงานลงลึกในแต่ละด้าน
ครับ
เป็นเจ้าภาพในการอธิบายหลายๆเรื่องนโยบายสำคัญสำคัญเช่น Entertainment Complex
อืม
หรือล่าสุดเนี่ยก็เรื่อง Rare Earth ถ้าใครได้ฟังคุณศึกสิทธิ์ได้อธิบายเรื่อง
ครับ
Rare Earth หรือเรื่องการข้อตกลงที่ไทยทำกับอเมริกาเงี้ย
ครับ อืม
คุณศักดิ์สิทธิ์นี่แตกฉานมาก
อืม
แตกฉานมากเพราะฉะนั้นก็จริงๆมีอีกหลายเรื่องเนาะ
ครับ
พูดแต่ละครั้ง ก็จะดังแต่ไม่ได้ดังต่อเนื่องเพราะว่า แกค่อนข้างสุภาพ
อ
แต่ไม่ได้แปลืว่าแกเป็นคนเงียบนะ
ม อืมอืม
เพราะฉะนั้นมารับบทบาทโฆษกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่คนดูหรือคนเชียร์ว้าว
อืม ครับคือไม่ได้ปล่อยเรื่อยๆแต่ปล่อยมาทีเนี่ยหนักจุกเจ็บ
ว้าวว่า ไม่ได้ปล่อย แต่ปล่อยมาทีหนัก และของจริงเพราะว่าแกลงลึกแกรู้เยอะรู้เยอะแล้วอธิบายได้ดีด้วยแล้วก็ไม่ได้มึงมาพาโวยอ่ะไม่ได้เป็นคนที่มึงมาพาโวยหรือพูดจาเลอะเทอะ
อืม อ่า ครับ อืม
พูดจาโต้การเมืองแบบปิงปองไม่ใช่คนสไตล์นั้น
ครับ อืม
แต่พูดแล้วหนักแน่นจริงแล้วจริงจังอันนี้ผมว่าคนน่าจะจับตาเยอะ
อืม
แต่ว่าอย่างว่าแหละฮะตำแหน่งโฆษกมันไม่ได้มีแค่พูดอย่างเดียวหรือแถลงอย่างเดียวมันมีหน้าที่ในการบริหาร
ครับ อืม
งานอื่นๆด้วยมันก็เป็นบทบาทที่ท้าทายแหละเพราะฉะนั้นถูกบีบให้คนที่ทำงานเบื้องหลังและทำงานด้านวิชาการ
ครับ
ต้องมาทำงานสื่อสารเนี่ย
อืม
ก็เป็นบทบาทที่ท้าทาย
ครับ
และก็น่าจะจับตาอันนี้ผมว่าที่ผ่านมาโดยความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนก็เท่าที่ฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องเพื่อนพ้องของสื่อมวลชนเนี่ยก็
ครับ
ดูเหมือนจะชอบคุณจอมอยู่พอสมควร
อืม
ก็หวังว่าจะใช้ต้นทุนนี้ในการทำให้การสื่อสารของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
มัน เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น
อืมอย่างนี้ทีมรองโฆษกเองก็ต้องเซตขึ้นมาใหม่ถูกไหมฮะไม่ได้ใช้ชุดเดิม
ใช่ครับต้องเซตขึ้นมาใหม่ซึ่งตอนนี้ก็แล้วแต่คุณจอมและก็ทีมกรรมการบริหารพรรคที่เขาจะเห็นใครที่จะแต่งตั้งเพิ่ม
ครับ
เพื่อจะมาช่วยลดภาระของคุณจอมอันนี้ไม่ได้อยู่ในตัวโครงสร้างกรรมการบริหารตามกฎหมาย
อืม ครับ
ที่ผ่านมาทีมรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยน่าจะมี6คนนะ6 คนเชี่ยวชาญกันแต่ละด้าน
อืม ครับ
ก็คุณบูก็อยู่มาหลายปีแล้วเหมือนกัน
อืม
คุณบูก็ขึ้นไปเป็นรองประธาน
ครับ ซึ่งตอนนี้เองหลายคนก็คือเท่าที่ฟังจากคุณจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์วันนี้เองก็จะเห็นมี concern มีความเป็นห่วงหรือให้ความสำคัญกับเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นเรื่องของการคัดเลือกตัวผู้สมัครที่จะมาลงรอบหน้านะฮะกับเรื่องของตัวนโยบายนี่แหละแสดงว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในใจ ถึงเลือกหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายคือต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในการเลือกตั้งหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนโยบายอะไรแปลกใหม่หรือว่าว้าวแต่ว่าเพื่อไทยเป็นหนึ่งในพรรคที่เวลาทำนโยบายอะไรแล้วโยนออกมาเนี่ย ค่อนข้างมีแรงกระเพื่อมมีการหยิบมาพูดถึงมาวิพากษ์วิจารณ์มา เป็นประเด็นที่คนไม่ค่อยนึกถึงว่าเอ้ยจริงๆนโยบายมันทำแบบนี้ได้เป็นนโยบายที่ออกมาแล้วเฮ้ยว้าวอะไรอย่างเงี้ยอย่างดิจิตอลวอลเล็ตอย่าง30 บาทหรืออะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เองก็พอมีการคัดเลือกกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คงมาลุย work ในส่วนของนโยบายที่จะมาชูเป็นตัวเรือธง flagship ในการเข้าสู่คูหาเลือกตั้งรอบหน้าไหมครับ
มองคือผมว่ามันก็ยากเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยคิดนโยบายมาเนี่ยอยู่บนภาพว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเวลาปักธงจะทำนโยบายแล้วทำได้
อืม ครับ
คือคิดว่าตัวเองจะแลนสไลด์หรือคิดว่าตัวเองจะ377เสียงเหมือนในอดีตแล้วมีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อน
ครับ อ่า ครับ
แต่ปรากฏว่านโยบายหลายๆเรื่อง ดีๆเนี่ยปรากฏว่ามันทำไม่ได้ในยุคเศรษฐาและแพทองธารเนื่องจากอุปสรรคมหาศาล
อืม ครับ
สิ่งที่เพื่อไทยขาดไปใน2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยคุณแพทองธารและคุณเศรษฐาก็คือการสื่อสารถึงว่าปัญหามันคืออะไร
อืม
เพื่อไทยไม่ยอมสื่อสารเลยว่าปัญหามันจากรัฐพันลึก
อืม
ปัญหาเกิดจากระบบราชการ
อืม
ระเบียบการ มีกฎหมายยิบย่อยเป็นอุปสรรค
ครับ
ของการผลักดันนโยบาย
อืม
อำนาจขององค์กรในหน่วยงานราชการอย่างดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยโดนต้านจากแบงก์ชาติ
ครับ อืม
โดนต้านจากหน่วยงานต่างๆกฤษฎีกาขวางไม่รู้กี่เรื่อง
ครับ อ่า
อะไรเงี้ยผมว่าพรรคเพื่อไทยไม่กล้าสื่อสารที่จะชี้ให้เห็นว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ทำให้นโยบายที่สัญญากับประชาชนไม่สามารถปฏิบัติเป็นจริงได้
อืม อืม
อันนี้มันต้องว่ากันด้วยตั้งแต่หนึ่งเรื่องการสื่อสารทำให้มีพวกมีประชาชนมาสนับสนุนในการผลักนโยบายออกมา
ครับ อ่า
สองก็คือต้องไปแก้ที่ตัวรัฐธรรมนูญด้วยที่จะเพิ่มอำนาจประชาชนลดอำนาจของราชการลง
ครับ อืม
เหล่านี้พรรคเพื่อไทยสื่อสารน้อยเนื่องจากต้องทำงานกับระบบราชการไปด่าเขามากก็ไม่ได้
ครับ ก็ปลุกสัมพันธไมตรีไว้หน่อยเวลาทำงานร่วมกัน
มัน ก็เลยเป็นปัญหาว่าผลักดันนโยบายออกมาไม่ได้
อืม
ครั้งนี้การคิดนโยบายมันจึงต้องคิดไป 2-3 ชั้นเลยว่า คุณจะต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงว่าระบบราชการมันขวางคุณอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนมันขวางคุณทั้งนั้นแหละเพราะว่าเขาก็กลัวผิดอันนี้ไม่ได้บอกว่าข้าราชการแต่ละคนไม่ดีนะแต่ระบบและโครงสร้าง
อ่า ครับ อืม
มันทำให้เขาต้องกลัวการพัฒนา
อืม
เพราะอยู่เฉยๆดีกว่า
เซฟกว่าอ่า
เซฟกว่า หรือกลัวผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องออกแบบนโยบายอะไร และยังต้องออกแบบวิธีการที่จะสามารถฝ่าทะลวงอุปสรรคเหล่านี้
อืม คือมันยากกว่าการคิดนโยบายในอดีตนโยบายในอดีตอาจจะวางตัวเป้าหมายเป็นตัวตั้งแล้วก็คิดว่าเอ๊ะการที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยทำยังไง1
ฮะ
2 3 4พอจะเห็นภาพร่างๆได้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันถูกผูกเงื่อนไว้เยอะทั้งตัวระเบียบราชการเองทั้งในส่วนขององค์กรอิสระองค์กรกำกับดูแลองค์กรตรวจสอบที่มันยิบย่อยแล้วจริงๆบางที
ใช่
ผ่านกฎหมายฉบับนี้แต่ไปติดเงื่อนไขของกฎหมายอีกฉบับไปติดขององค์กรอีกฉบับ
และยังมีนักร้องด้วย
โอ้นักร้องนี่
ใช่
ตัวสำคัญ
ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องออกแบบด้วยว่าจะมีนโยบายอะไรที่จะสามารถทำให้วินวินทุกฝ่ายทั้ง
ฮะ อืม ครับ
ราชการทั้งส่วนประชาชนสนับสนุนจนกระทั่งมีพลังให้นักร้องไม่กล้าไปร้องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องออกแบบไปถึงวิธีการปฏิบัติด้วยนั้นมันก็เลยเป็นความยาก
อืม อ่า อย่างนี้ฝ่ายกฎหมายคง ต้องทำการบ้าน
ใช่
พิเศษเข้มข้นเพื่อที่จะปิดช่องทางว่าเอ๊ะ ไม่งั้นพอเราเปิดช่องอะไรปุ๊บเดี๋ยวมันก็มีช่องมาร้องปุ๊บแล้วก็บางที ความ เขาเรียกอะไรความเข้มข้นในการตรวจสอบขององค์กรอิสระบางทีก็จะถูกตั้งคำถามเหมือนกัน
ใช่ไม่งั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเสียรังวัดคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ได้เปรียบคนอื่นตรงที่ว่าที่ผ่านมาเสนอนโยบายอะไรแล้วมอบให้ได้จริง
อืม ครับ
มอบประชาชนได้จริงนโยบายยากๆอย่าง30
อืม
บาทก็สามารถมอบให้ประชาชนได้จริงแต่มันมาเสียรังวัดในนโยบายในช่วงหลังก็คืออย่างเรื่องเงินหมื่น
อ่า ครับ
โดนขวางเยอะ
อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เดินโดนอุปสรรคอีกภาษีท้ามอีกมันก็เลยทำให้เพราะนั้นมันก็เลยต้องยากขึ้นต้องละเอียดละเมียดละไมมากขึ้นในการออกแบบนโยบาย
ครับยังไม่นับรวมถึงตัวรัฐธรรมนูญที่ทำให้เสียงมันค่อนข้างแตกคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นพรรคใหญ่ 2-3 พรรคอะไรอย่างเงี้ยตัวเลขแบบหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยแต่ในการเลือกตั้งตั้งแต่62มา66เนี่ย
ใช่
พรรคคะแนนเนี่ยค่อนข้างกระจัดกระจายกันพอสมควรต้องมีลักษณะของการฟอร์มหรือว่ารวมเสียง
ใช่
ของพรรคร่วมหลายพรรค
ซึ่งมันถูกออกแบบโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มันทำให้พรรคมันแตกกระจายอย่างนี้แล้วทำให้ในแง่ของพลังในการผลักนโยบายเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันต้องมานั่งแคร์พรรคร่วมเยอะเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งอันนี้มากกว่าเรื่องนโยบายละ
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องที่มันต้องเป็นเจตจำนงทางการเมืองพรรคต้องมุ่งมั่นกับเรื่องนี้และเน้นการสื่อสารกับประชาชนมากขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามในการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
แบบเงียบๆเพราะว่ากลัวจะไปขัดแย้งกับอำนาจใหญ่
ครับ
ที่มันไม่ยอมให้แก้กันอยู่
อืม
ตอนนี้ต้องกล้าเดินหน้าชนอยู่อันนี้ผมคิดว่าเพราะนั้นเรื่องนโยบายกับเรื่อง
ครับ
ความมุ่งหมายปักธงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นโจทย์ที่ไม่ง่าย
ครับ
จะทำคือคิดฝันแล้วให้มันปังอ่ะง่ายแต่เวลาส่งมอบไม่ได้จริงๆเวลาคนผิดหวังเนี่ยมันกระเทือนเยอะ
ครับ อืม มันก็มีแรงกระเพื่อมกลับมาไปยังตัวผู้กำหนดนโยบายและก็การคนที่ทำงานการเมือง
ใช่ ใช่ เสียแบรนด์เสียมรดก
นะครับวันนี้สำหรับวันศุกร์สิ้นเดือนอัปเดตกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Thailand Connect นะครับก็กลับมาพบกับรายการของเราได้นะครับในช่วงนี้ก็จะออนไลน์เป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของหน้าจอหลักของ NBT ก็จะอยู่ในบรรยากาศของการแสดงความอาลัยพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับวันนี้ Thailand Connect นะครับผมแจ็คสุวรรณันท์พร้อมคุณชูวัฒน์ลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ